ตาตาเก็บละกอสุกให้แน่ตา
เออ
เห็นไหมหน่วยสุกมัน
เย็น
เออนั่นนั่นน่ะ
มันคนตาบอดเนาะ
อย่าไปถึงไปขึ้นดอกเอาถึงไหม
โอ้ถึงจะเดือนนี่
เนี่ย
อืม
โอ้ละกอสุกละกอสุกมามามา เน่าบ่
อืม เหยียบเน่า
ติ
เอาอันเหลียงน้ำเนาะ
เดี๋ยวเอานั่นลงก่อนดิ ถ้าบ่ค้าเกือบมันเน่าเลยได้นี่เนาะ
อืม เอามาหาเสียบ
อ้าวนี่ใส่ถุง
นี่เตะ
อืม
เอา ปล่อยไหม
จะเอาไป หวานมาเนาะนี่นะ
นะ
แล้วก็สุกเด้นี่เว้ย
หวา บ่แม่นน้ำตาลเนาะ
แล้วก็สุกแล้วก็สุก
มาที่นี่ เอาเนื้อดิบมันไปแกงเนาะ
เอาหน่วยดิบไปแกง
อืม โอ่งพาแตกเขาเด้อ
โอ้ย ระวังเด้อโอ่งแตก
อืมนี่แหละอืม
ถึงบ่ เหลืองบ่
นะ
เหลืองบ่
มันเหลืองเนาะเกียบเหลือง
เนี่ย โอ
อันนี้เดี๋ยวก็พอ้เนาะ อืม
โห
นี่ สีเหลืองน้อยๆจักแล้วมันละ
ละกอไผ่นี่ละกอไผ่นี่ฮะ <laughs> เจ้าของเขาบ่อยู่มาเก็บปติ
อืมเออ
โอ้ยขอเด้อว่าติบ่ได้ลักดอก
พอแล้วเด้อ
<laughs> ไหน
โอ้มันเห็นหน่วยใหญ่ถึงไปฟังสิ
ไหน โอ
ฟัง้ นี่ก็พอแล้วเนาะ
นี่
เอาไปแกง
พอติ ไปแกง
อืม
มันเหลืองบ่
แกงใส่กระปังปอเอ้ยกระปลากระป๋อง
<laughs> ไหนด้วยสุกมัน
เนี่ย
มามาทางนี้
เนี่ยดิ
โอ้นั่นยังมีอยู่เนาะ
หน่วยใหญ่มันฟังคุณเว้ย
อืม ได้อันสุกน้ำได้อันดิบน้ำเนาะ
เนี่ยอืม
โอ้ยน่าแซ่บเว้ย
สองอย่าง
เออขอทาขอทา
เขาท่าอย่างไรบ่แม่นเรือ
เออเนาะ
อืม
มาดูหน่วยชมพูดิมีหน่วยไหมตามมาดูที่
อืม
ต้นชมพูเนี่ย
มันบ่มีหน่วยเลย
มีหน่วยติ
อืม
ไหน
อู้หน่วย
ไหน
มีแต่หังหมดแดงเลย
นี่ โอ้
น้องบ่มีหน่วย
อืม อันนั้นเก่ายานางก็มีตา
อืม
ยานางก็มีเด้นี่
อย่านางไปแกงใส่บกอได้จ้ะ
<laughs>
โอ้ผักชีลาวตัวนี้ตัวสมัยไหนนี่
ไป
นี่
ผักชีลาวติ
เออ มันเป็นผักชีไทยเหรอ
มัน มันผักชีช่วยวะ
อืม สีเขมรกับไปจัง
เออ
อันนี้มะนาวแบบของเฮาบ่เนี่ย
อันนี้ อันนี้มะนาว
อืม
มะนาวแบบ แบบของเฮาบ่
อืม
เออไปได้แค่นี้แล้วเนาะ
มา ได้แล้วล่ะได้แกงแล้ว
เอาไปแกงก่อน แกงใส่หยังเนาะนี่เนาะ
แกงใส่ของภาษา
นี่ เออ
โอ้นี่คือหน่วยใหญ่แหละ
เจ้าของเขาบ่อยู่มาเก็บมันเนาะ เออเอาไปแกงกันเด้อ หันหน้ามาเบิ่งแหน่มันแดดแดดเห็นบ่
เห็น
ไหน
นี่
โอ้โหแดดเปรี้ยงๆเลยเนาะ
บักพริกขี้หมูดู
เออ ไหนพริก โอ้พริก
บักบกพริกอันนี้เพราะเป็นหน่วยบักบก
อืม ไหน
เพราะเป็นหน่วยบักบก
โอ้หน่วยดกดีเนาะ นี่ เออ
เพราะเป็นหน่วยบักบกเว้ย
อืมดกดีเนาะ
อืมอืม อืม
โอ้ย ดกดกดีเนาะ
อืม คุณได้เบี้ยพันมัน
เออ ไปไปไปบ้านเถอะไปแกงดีกว่า
เนื้อ คือจะหวานใช่ปะ
สุกบ่
จวดอืมโอ้
ว่าแดงดีเนาะ บะละกอปาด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  โอ้
โอ้บ่ค่อยมีเม็ดซ้ำ
โอ้ ไหน
โอ้ดู
โอ้ยไม่ค่อยมีเม็ดเลยเนาะ
อืม
โอ้น่ากินน่ากินน่ากิน
เดี๋ยวเม็ดมันออกก่อน
น่ากินด้วย น่ากินเว้ย เม็ดมันออก พี่จิหวานเนาะ พี่จิหวาน
เดี๋ยวลองกินมันก่อนหวานบ่หวานเดี๋ยวจะรู้ ตอนนี้ยังบ่ฮู้
อืม
เม็ดมัน เม็ดละกอไม่ใช่เม็ดมัน
เม็ดแล้วก็ โอ้ยเนี่ย
เนื้อละกอไม่ใช่เนื้อหมู
มะละกอสุก มะละกอสุก โอ้เร็วๆจะได้ชิม
โอ้เม็ดมันสุกอยู่ตูดเว้ย เดี๋ยวให้ตาชิมก่อนเด้อ
เออชิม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  อืม อืมอืมอืม โหเนื้อเนาะ
โอ้ตอนใหญ่โพดด้วยมันบ่หลวมปาก
ไหน
<coughs> อ่า อืม
หวานไหม
หวานเจี๊ยบเลยยาย
นี่
อืม
มา ตากินก่อนเถอะ
อืม
อืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บไหม
อืม
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บเดี๋ยวให้ยายกินดูเนาะ
อืม
เอา ทายยาย
อืม
เห็นยายไหม
เห็น
ยายจะกินดูเด้อบาดเนี่ย
อืม
กูเอามองนี่เหรอไม่มีเนื้อดีกว่า
ตลาดแท้
<laughs> เอาแต่มองมีเนื้อด้วย
อืม โอ้
อืม
ปากน้อยๆไปตักคำใหญ่หลาย
หวานเนาะ
อืม
อืม
หวานดี
เดี๋ยวนะอีกสักคำ
อืม สองคำก็เอากินไปเถอะ
เอาแต่มองเนื้อมัน
สลัดด้วย
อืมสองดูในตัวด้วยนี่
อืม
เออนี่
โอ้
อืม
ดู คุณระวังตักถึงเม็ดมันเด้อนั่นยังอยู่เม็ดหนึ่ง โอ้
อ
ตัวน้อยๆคือปากกว้างแต่
ืม
<laughs> ตัวน้อยๆนึงอ้าปากยังกว้าง แขวก็รอไปสี่หนึ่งคัน
ไม่เป็นไร
<laughs>
ของธรรมชาติ อืม อีกคำนะ
เอา เอาโลดอีกคำหนึ่ง
เอาแต่มองเนื้อเนื้อมันละ คนสลาดเนาะ
คนกินที่หลังพอดีแล้วได้กินแต่หมองกระดูก อืม ระวังมันเข้าจมูกเด้อ
อืม หวานหวาน
อืม
พอละ ยายตาอิ่มละ
ละกอบุสโหนหวานหวาน ละกอบ้านบุสโหนหวานหวานอืม ละกอพันธุ์
ฮอลแลนด์
ฮอตแลนด์หวานหวาน
อร่อยหวา
นะ
นหวาน
กรอบอร่อยหวานหวาน
บ่กล้ากินดอกยานเป็นเบาหวานมันหวานหลายอ่ะ
เอาอีกเจ
อืมพอ
อืม